เมื่อครั้งปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยนะครับมหาอุปราชโจโฉนั้นกำเริบเสิบสานคิดการใหญ่ต้องการทำการโค่นล้มพระราชอำนาจนะครับของจักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้แห่งราชวงศ์ฮั่นซึ่งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลประการใดก็ตามเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการขัดต่อหลักการนะครับของลัทธิขงจื้อเป็นแน่แท้อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับขุนนางจำนวนหนึ่งครับก็ไม่พอใจนะฮะกับการกระทำนะฮะของโจโฉและยังต้องการฟื้นฟูนะครับพระราชอำนาจขององค์โอรสสวรรค์จักรพรรดิเหี้ยนเต้ให้เติบโตมั่นคงแล้วก็สถาวรซึ่งนั่นนะครับก็เป็นความมุ่งหมายในใจลึกๆนะครับของฮ่องเต้พระองค์นั้นอีกด้วยล่ะครับ จักรพรรดิเหี้ยนเต้ไม่สบายพระทัยเป็นอย่างมากเลยล่ะครับทำการปรับทุกข์นะฮะกับพระนางฮกเฮาซึ่งเป็นมเหสีผู้ภักดีนะครับรวมถึงฮกอ้วนนะฮะซึ่งฮกอ้วนเนี่ยนะครับเป็นบิดาละครับของพระนางฮกเฮาและฮกอ้วนเนี่ยก็ยังเป็นขุนนางที่ภักดีอีกด้วยละครับทั้งสามทำการปรึกษาว่าจะทำอย่างไรกันดีละทีนี้เพราะนับวันโจโฉละครับแหมยิ่งแสดงออกถึงความก้าวร้าวต่อฮ่องเต้อย่างเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งหากเป็นเช่นนี้โมเมนตัมเป็นเช่นนี้สุดท้ายครับบัลลังก์ละครับแหมก็คงจะต้องตกเป็นของโจโฉอย่างแน่แท้ฮกอ้วนครับจึงได้ทำการเสนอกับฮ่องเต้ว่าควรให้ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ชื่อว่าตังสินเนี่ยนะฮะแหมได้มาช่วยทำการคิดอ่านเพื่อช่วยพระองค์เถิดจึงจะเป็นการดีจักรพรรดิเหี้ยนเต้ละครับหันไปถามฮกอ้วนขุนนางผู้ภักดีละครับว่าแล้วท่านฮกอ้วนเนี่ยเห็นควรว่าควรทำเช่นไรฮกอ้วนละครับทำการเสนอต่อจักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้ไปว่าขอให้พระองค์ให้คนไปตามตังสินเข้ามาเข้าเฝ้าแต่การเรียกให้ตังสินมาเข้าเฝ้าในครั้งนี้พระองค์จะต้องระวังให้จงดีทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่อยู่ฝ่ายในแล้วก็คนที่ใกล้ชิดพระองค์เกือบทั้งหมดนี้เป็นคนที่เป็นสายให้กับโจโฉโดยทั้งสิ้นฮ่องเต้เข้าใจในสิ่งที่ฮกอ้วนกล่าวทุกประการแล้วครับแล้วฮ่องเต้นี้ก็เข้าใจสถานการณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับฮกอ้วนก็ได้เล่าแผนการทั้งหมดนะครับว่าฮ่องเต้ควรจะทำอย่างไรให้ฮ่องเต้ได้ทรงทราบเมื่อฮ่องเต้แล้วครับได้ทำการปรึกษาหารือแล้วครับกับแผนการของฮกอ้วนไปที่เรียบร้อยแล้วฮ่องเต้แล้วครับก็ให้คนนะฮะไปตามตังสินมาเข้าเฝ้าแล้วครับโดยฮ่องเต้เนี่ยนะฮะเมื่อได้พบหน้าตังสินแล้วก็พาตังสินเดินข้ามไปยังปราสาทพระเทพบิดรในระหว่างที่ฮ่องเต้เนี่ยนะครับกำลังพาตังสินเดินชมสิ่งของภายใต้ปราสาทพระเทพบิดรแล้วฮ่องเต้นี่ก็ได้บอกกับตังสินแล้วครับว่าท่านตังสินท่านตังสินนี่ถือว่ามีคุณกับเราเป็นอย่างมากเลยนะตังสินตกใจแล้วครับจึงรีบตอบไปยังฮ่องเต้นะครับด้วยความเกรงใจแล้วครับว่าไม่หรอกฝ่าบาทข้าพเจ้าไม่ได้ทำอะไรมากเลยจักรพรรดิเหี้ยนเต้แล้วครับตอบกลับไปยังตังสินแล้วครับว่าท่านตังสินเรายังจำได้ดีเสมอนะว่าหากไม่มีท่านตังสินที่ช่วยข้าพเจ้าให้ปลอดภัยในช่วงที่ถูกพวกลิฉุยและกุยกีเนี่ยรังแกในครั้งที่เราอาศัยอยู่ที่พระนครเตียงอันตอนนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องแย่ไปแล้วเป็นแน่แท้ ซึ่งในระหว่างนะครับที่ฮ่องเต้นะครับได้ทำการสนทนาแล้วครับกับตังสินอยู่นั้นฮ่องเต้แล้วครับก็เหลือบสายตานะครับไปมองพระองค์นะครับก็เห็นว่าทหารที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาที่เดินประกบพระองค์มาก่อนหน้านี้นะครับได้เริ่มออกห่างไปจากพระองค์แล้วก็ตังสินไปพอสมควรแล้วครับจักรพรรดิเหี้ยนเต้ครับก็เลยบอกกับตังสินไปว่าโดยความดีของท่านตังสินเราอยากจะตอบแทนท่านสักหน่อยโดยสิ่งที่เราจะทำการตอบแทนท่านได้เนี่ยก็คือสิ่งนี้นะตังสินตังสินครับหันไปมองในสิ่งที่ฮ่องเต้นั้นยื่นมาให้กับตนและสิ่งนั้นครับก็คือเสื้อยาวฉลองพระองค์แล้วก็ผ้าคาดสะเอวหยกตังสินประหลาดใจมากครับแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรละครับแล้วพลันทันใดนั้นเนี่ยนะครับจักรพรรดิเหี้ยนเต้ครับก็ได้รีบนะฮะเดินเข้าไปกระซิบกับตังสินแล้วครับว่าท่านตังสินเมื่อท่านกลับถึงบ้านท่านแล้วเนี่ยนะขอให้ท่านจงตรวจดูของสิ่งนี้ไว้ให้ดีๆเถิดแล้วท่านอย่าทำให้เราต้องผิดหวังล่ะตังสินครับได้ยินเช่นนั้นก็เข้าใจความในนะครับที่ฮ่องเต้ต้องการที่จะสื่อสารกับตนละครับตังสินเมื่อทราบแล้วจึงรับคำนะครับแล้วก็กราบถวายบังคมลาในทันทีอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่ฮ่องเต้นั้นจะได้พระราชทานเสื้อยาวฉลองพระองค์นะครับพร้อมกับผ้าคาดสะเอวหยกไปให้กับตังสินเนี่ยนะครับสายลับครับของโจโฉที่แฝงตัวทำงานอยู่ข้างๆฮ่องเต้เนี่ยนะครับก็ได้รีบไปรายงานกับโจโฉแล้วครับว่ามาบัดนี้ฮ่องเต้กับตังสินได้เข้าไปพูดจากันอยู่ในห้องกงเฉินเก๋อณปราสาทพระเทพบิดรแล้วก็ดูท่าทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นะท่านโจโฉนะโจโฉแล้วครับแหมได้ยินได้ทราบเช่นนั้นก็รีบแล้วครับที่จะทำการเดินทางไปยังพระราชวังโดยพลันและในจังหวะนั้นครับเป็นจังหวะแล้วครับที่ไม่ค่อยดีสำหรับตังสินเท่าใดนักละครับเพราะในขณะที่ตังสินนั้นกำลังจะออกจากเขตพระราชวังแล้วโจโฉแล้วครับก็ได้เดินทางมาถึงเสียพอดิบพอดีเลยละครับเมื่อตังสินนะครับเห็นโจโฉก็เกิดอาการประหลักประเหลือแล้วครับตังสินแล้วครับจึงได้ทำการยืนหลบอยู่ข้างทางพร้อมกับทำความเคารพต่อมหาอุปราชโจโฉครับโจโฉครับเห็นว่าตังสินนั้นมีเสื้อยาวฉลองพระองค์แล้วก็มีผ้าคาดสะเอวหยกเนี่ยนะฮะก็เลยถามไปยังตังสินแล้วครับว่าตังสินนี่มันอะไรกันตังสินครับจึงได้รีบตอบกลับไปยังโจโฉด้วยอาการข่มใจแล้วครับว่าท่านมหาอุปราชฝ่าบาทได้พระราชทานของสองสิ่งนี้ให้ข้าพเจ้านะท่านมหาอุปราชโจโฉครับเกิดอาการสงสัยแล้วครับว่ามันคืออะไรกันแน่จึงได้ถามกลับไปยังตังสินแล้วครับว่าท่านตังสินแล้วท่านมีความดีความชอบอะไรล่ะจึงได้รับพระราชทานของล้ำค่าเช่นนี้ตังสินแล้วครับก็เลยตอบกลับไปยังโจโฉแล้วครับว่าก็เพราะว่าฮ่องเต้นั้นทรงเห็นว่าข้าพเจ้านี่เคยดูแลแล้วก็ช่วยป้องกันภัยให้ฮ่องเต้ในสมัยที่ฮ่องเต้นั้นถูกคุกคามโดยพวกลิฉุยและกุยกีในสมัยที่พระนครเนี่ยอยู่ที่เตียงอันดินแดนแห่งทิศตะวันตกยังไงเล่าโจโฉแล้วครับก็เลยรีบตอบสวนไปยังตังสินแล้วครับว่าไหนขอข้าดูหน่อยซิว่าของดีแค่ไหนตังสินตังสินนะครับขัดขืนครับไม่ยอมส่งให้โจโฉครับโจโฉเองครับก็เลยพยักหน้านะครับสั่งให้ทหารนะครับทำการแย่งเสื้อยาวฉลองพระองค์แล้วก็ผ้าคาดสะเอวหยกนะฮะมาจากตังสินนะครับเมื่อทหารนะครับทำการฉุดกระชือยื้อแย่งมาแล้วเนี่ยนะฮะก็นำมาส่งให้กับโจโฉครับแล้วเมื่อโจโฉนะครับได้ของมาแล้วโจโฉครับก็เร่งพินิจพิเคราะห์เป็นอย่างดีแล้วครับโดยโจโฉนี่ทำการส่องดูฉลองพระองค์แล้วครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่าตังสินแล้วครับใจคอ ไม่ค่อยดีเลยทีเดียวแล้วครับสวิงสวายแล้วครับแล้วก็โอ้ยโจโฉตรวจค้นซะละเอียดเลยนะครับแต่ว่าโจโฉนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะตรวจพบได้ว่าแล้วครับโจโฉก็เลยทำการคาดนะครับผ้าคาดสะเอวหยกอันนั้นแล้วก็หันไปถามลูกน้องที่มาด้วยกันว่าสั้นไปหรือยาวไปหรือเปล่าลูกน้องที่มากับโจโฉครับก็ตอบไปยังมหาอุปราชโจโฉแล้วครับว่าไม่เลยท่านมหาอุปราชพอดีเลยพอดีจริงๆเหมาะเจาะจริงๆเลยเยี่ยมเยี่ยมโจโฉแล้วครับก็เลยทำการถามไปยังตังสินแล้วครับว่าท่านตังสินของนี่ดีจริงๆข้าใส่พอดีเลยเออจะเป็นอะไรไหมถ้าข้าจะขอของทั้งหมดนี้ท่านจะมีปัญหาอะไรไหมตังสินตังสินแล้วครับแหมตกใจมากแล้วครับหน้าซีดเผือดเลยครับแล้วก็เลยทำการตอบกลับไปยังโจโฉแล้วครับว่าไม่ได้หรอกท่านนี่เป็นของที่ฮ่องเต้พระราชทานให้กับข้าข้าจะทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกโจโฉแล้วครับทำการตอบกลับไปยังตังสินแล้วครับว่าเอ๊ะทำไมอ่ะนี่ท่าทางมีเลสไนทำท่ามีพิรุธเจ้าน่าสงสัยมากเลยตังสินตังสินครับมาตกใจอย่างมากเลยแล้วครับจึงได้พยายามที่จะทำการแก้ไขสถานการณ์ไปอย่างรวดเร็วแล้วครับว่าถ้าท่านมหาอุปราชไม่เชื่อใจเช่นนี้ไม่เป็นไรเอาไปเลยอยากได้ก็เอาไปเลยโจโฉครับมาพอเห็นว่าตังสินยอมให้ของเหล่านี้กับโจโฉครับโจโฉก็คลายความสงสัยไปได้มากเลยทีเดียวแล้วครับโจโฉตัดสินใจครับไม่อยากจะสร้างความร้าวฉานอะไรมากมายก็เลยส่งของเนี่ยนะครับคืนให้กับตังสินครับและเมื่อโจโฉนะครับมาทำการเดินออกไปจากตรงนั้นไปที่เรียบร้อยแล้วตังสินครับก็โหหัวใจตุ้มๆต่อมๆแล้วครับถอนหายใจแทบจะสิ้นลมหายใจเลยทีเดียวแล้วครับมาตังสินแล้วครับได้จังหวะนะครับก็เลยรีบทำการกลับไปยังบ้านพักของตังสินครับและเมื่อตังสินนะครับกลับไปถึงบ้านพักของตังสินไปที่เรียบร้อยแล้วตังสินก็ไม่รอช้าครับทำการเร่งส่องเลยนะโอ้เร่งดูซิว่าของมีอะไรบ้างมีสิ่งที่ฮ่องเต้ซ่อนอะไรไว้ให้บ้างเพราะว่าสิ่งที่ฮ่องเต้ได้ตรัสมานั้นมีอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับกับเสื้อคลุมยาวแล้วก็ผ้าคาดสะเอวอย่างแน่แท้เลยครับดูจากอาการของฮ่องเต้เนี่ยนะฮะแต่ไม่ว่าตังสินแล้วครับจะทำการค้นหาละเอียดละออยาวนานสักเพียงใดเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้พบอะไรเลยแล้วครับตังสินครับคิดในใจแล้วครับว่าฮ่องเต้ตรัสเช่นนี้น่าจะต้องมีอะไรนะแต่ว่าทำไมไม่มีอ่ะตังสินนะครับก็เลยทำการพยายามค้นหาต่อไปแล้วครับว่ามีอะไรอยู่ในนั้นโดยทำการค้นหาอย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวแล้วครับเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานเลยแล้วครับตังสินก็ไม่สามารถที่ทำการค้นพบอะไรได้เลยสักทีแล้วครับจนกระทั่งนะฮะตังสินเนี่ยโอ้โหเหนื่อยนะฮะแล้วก็รู้สึกเพลียมากเลยครับก็เลยทำการค่อยๆฟุบนะฮะโดยใช้มือเนี่ยนะฮะประสานกับโต๊ะนะฮะหน้าผากก็ลงไปแตะกับหลังมือเนี่ยนะฮะแล้วก็เผลอหลับไปแล้วครับปรากฏว่าครับจังหวะที่เคลิ้มเคลิ้มอยู่นั่นเนี่ยนะฮะมือตังสินดันไปโดนนะฮะเชิงเทียนนะครับทำให้เชิงเทียนนั้นเนี่ยล้มลงมาปังเลยนะฮะทีนี้ปรากฏว่าไงล่ะฮะเปลวเพลิงที่เกิดจากเทียนเนี่ยดันไปโดนผ้าคาดสะเอวหยกเข้าซึ่งนั่นแหละครับทำให้เกิดรอยขาดนะครับเป็นรูนะฮะเพราะว่าไฟที่ไหม้นั่นเองแหละครับตังสินครับตัดสินใจทำการรีบแกะออกดูนะฮะตังสินจึงเห็นว่ามีแพรดิบสีขาวนะครับอยู่ด้านในผ้าคาดสะเอวหยกอันนั้นเมื่อตังสินเห็นเช่นนั้นนะครับก็รีบนะครับที่จะนำการนำมีดสั้นเนี่ยนะมากรีดออกนะครับให้เห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วสิ่งที่ตังสินได้พบเห็นก็คือมีลายพระหัตถ์ของฮ่องเต้ซึ่งเขียนด้วยพระโลหิตนะครับของฮ่องเต้เองเขียนอยู่บนแพรดิบสีขาวผืนนั้นซึ่งก็เป็นจริงนะครับดังที่ตังสินได้คิดแหละครับเพราะว่าก่อนที่ฮ่องเต้จะพระราชทานของสิ่งนี้ให้กับตังสินฮ่องเต้ละครับได้ทำการกัดที่นิ้วของพระองค์เพื่อใช้พระโลหิตต่างน้ำหมึกเพื่อทำการสื่อสารสิ่งที่ฮ่องเต้ต้องการให้ตังสินดำเนินการเพื่อพระองค์อย่างเร่งด่วน สำหรับเนื้อหานะครับของราชโองการโลหิตนะครับของจักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้จะมีเนื้อความว่าอย่างไรโปรดติดตามในตอนต่อไปแล้วครับมาก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแม้ในยามมืดมิดก็ยังมีดาวกระพริบส่องแสงริบรีริบรีแล้วครับเพื่อความหวังนะครับของจักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้ขุนนางผู้ภักดีก็ยังพอมีอยู่แต่ถึงจะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผู้ชมครับต่อจากตอนนี้จักรพรรดิฮั่นเหี้ยนเต้จะเป็นอย่างไรคนรอบข้างผู้ภักดีต่อพระองค์จะประสบกับชะตากรรมอย่างไรเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างยิ่งแหละครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ